พี่ให้ทำอะไรอยู่วะ
อ๋อกำลังหาหุ้น Day Trade ค่ะ
แล้วหา day trade ได้คือ4 โมงแล้วหายังไงเหรอ
ตอนนี้เวลา peak เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่คนแบบมารุมกันเขาเรียกว่าแก๊ง4โมงเย็นอะคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมาดูเทคนิคในการหาหุ้น Day Trade สไตล์แบบว่างตอนไหนก็ค่อยเทรดตอนนั้นนะคะทุกคน และไอก็เทรดหุ้นกับ SBITO นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็ได้รับรางวัลเป็นการทำหน้าฟรีที่ Kongju คลินิกด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นเนี่ยไอจะพาทุกคนมาดูเทคนิคในการ Day Trade กันก่อน ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ทุกๆช่องทางไว้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ล็อกอินเข้าไปในสตรีมมิ่งของเราได้เลยนะคะ เวลาหาหุ้น Day Trade อะจะเข้าไปที่ Market ก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกเป็นตัวนี้ Top Gainer อันนี้ trick ของพี่นะ คือคนอื่นจะใช้อะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็น Break 52 Week High อะไรเงี้ย แต่พี่จะชอบมาดูตัวที่เป็น Top Gainer นะคะ แล้วก็ดูหุ้นที่มันมีการกระพริบของราคา เราก็จะเลื่อนนั่งเฝ้าดูอะ volume ถ้าตัวไหนที่มีคนให้ความสนใจมากเงี้ย เราค่อยไปดูกราฟต่อ อย่างตอนเนี้ย C set นะ คนเข้ามาซื้อเยอะแล้ว เข้าไปดู เราก็จะไปดูเทคนิคกันต่อนะคะ ปึ้ง ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูหน้ากราฟกันนะคะ ว่าแนวรับแนวต้านมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าอันนี้เราใช้ time frame day ไงก็อาจจะขยับ time frame ให้มันเล็กลงนะคะ เพราะว่าหุ้นเนี่ยก็ขึ้นมา 11% แล้วอะทุกคน ก็ลองขยับให้มันเล็กลงดู นี่นะ นี่เห็นไหม ปกติเวลาซื้อเนี่ยมันต้องซื้อช่วงที่หุ้นหนืดๆเนี่ยเขาลงมา test ที่ 5.80 แล้วไม่หลุด หรือว่าจะเป็นจุดนี้นะคะ ลงมา test ที่ 5.90 แล้วไม่หลุดอะไรเงี้ย เราก็นั่งเฝ้า bid offer ต่อเลย ทีนี้นะคะพอเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมานั่งเฝ้า offer นะ เมื่อกี้เราบอกว่า 5.90 เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับในหน้ากราฟเนาะ เราก็ต้องมาดูว่าตัว bid เนี่ยมันถูกเติมไหมเนี่ยยุบลงไปเงี้ยน่ากลัวแล้วดูแรงขายแรงซื้อเป็นยังไง bid ถูกเติมแล้วเห็นนะจาก 900,000 ขยับมาเป็นล้านหนึ่งเงี้ยเป็นต้น นี่เห็นไหมคนซื้อเข้าไปหรือเปล่า เราก็มาดู เห็นไหมเห็นไหม offer มันยุบ ประมาณนี้เนี่ยเราก็นั่งเทรดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชอบนะประมาณ4โมงแล้วก็ช่วงเช้าก็ประมาณสัก 10โมง แต่ทีนี้นะคะจะบอกทุกคนว่าใครที่ชอบ day trade แบบนี้อย่าลืมไปดูนะคะ ตัวที่เป็น SBITO Ranger กันด้วย เพราะว่ามีของรางวัลพิเศษล่าสุดได้ไปทำหน้ามาจ้ะ ไปดูกัน และรางวัลเดือนนี้สำหรับคนที่เทรดหุ้นกับ SBITO นะคะ จะได้ทำสวยทำหล่อฟรีที่ Kongju คลินิกค่ะ ไอก็ไป drip วิตามินผิวนะคะ แล้วก็มีการยกกระชับใบหน้าด้วยเครื่องที่เรียกว่า HIFU ด้วย ตอนแรกที่เดินเข้าไปนะทุกคนตื่นเต้นมาก เพราะว่าคลินิกใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ได้นั่งห้อง VIP แบบนี้ด้วย โอ้อลังการ เดินทางสะดวกค่ะ คลินิกอยู่ใกล้กับ MRT สุทธิสารนะคะ มูลค่าของรางวัลที่ได้ไปนะคะ ทุกคนตามนี้เลยค่ะ drip วิตามิน มูลค่า 6,900 บาท โบท็อกซ์ลดริ้วรอยใบหน้า 15,900 อันนี้ไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าไอไปทำตัวยกกระชับใบหน้าระดับโปรด้วย HIFU มูลค่าเนี่ยอยู่ที่ 15,900 บาทค่ะ ใครอยากได้ของรางวัลแบบนี้ง่ายมากๆ search หาคำว่า SBITO Ranger ได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์เพื่อลงทะเบียนเข้าโครงการค่ะ ลูกค้า SBITO สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ฟรีค่ะ มูลค่ารวมของรางวัลทั้งโครงการอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะคะ มูลค่ารางวัลต่อเดือนกว่า 180,000 บาทค่ะ และเขาก็ไม่ได้จำกัดแค่เทรดหุ้นไทยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเปิดพอร์ตกับ SBITO สามารถเทรดได้ทั้งหุ้นอเมริกา ญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามเลยค่ะ เราก็ไปอ่านรายละเอียดในเว็บกันนะคะ อย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเทรดครบ 100,000 บาทก็จะได้เป็นนักผจญภัย แต่ถ้าเรามียอดเทรดต่อเดือนมากกว่านั้นนะคะ ก็จะได้ขยับ rank ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเหมือนกับเราเนี่ยเล่นเกมเลยนะคะ เป็นการ challenge กับตัวเองไม่ต้องแข่งกับคนอื่นค่ะทุกคน ทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะมีการสรุปยอดค่ะว่าใครที่ติด top rank บ้าง แล้วก็ได้รางวัลเพิ่มเติมไปอีก อย่าลืมไปอ่านรายละเอียดกันด้วยนะคะ ในเว็บไซต์ www.sbaito.co.th/ranger เปิดพอร์ตลงทุนหุ้นได้ที่ www.sbaito.co.th ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทุกขั้นตอนค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อของคนที่ติด top 10 นะคะ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นใครกันบ้างก็เช็คกันได้ในเว็บไซต์เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากจะพลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ แบบนี้ กดติดตามทุกๆช่องทางของ SBI Thai Online แล้วก็ไปเทรดหุ้นกันได้เลยค่ะ